หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สอนเรื่อง หนทางสู่ความสงบ ซึ่งสรุปตามแนวคำสอน เพื่อให้เข้าใจง่ายและลึก สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน มาดูคำสอนของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตเรื่องหนทางสู่ความสงบ ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เริ่มที่ใจตนเอง ความสงบเริ่มต้นที่ใจ ไม่ใช่ที่สิ่งแวดล้อมภายนอก โลกอาจวุ่นวาย แต่ใจเราไม่จำเป็นต้องวุ่นตาม ให้เริ่มพิจารณาใจตนเองเสมอว่า ตอนนี้กำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกอย่างไร เพราะต้นตอของความไม่สงบ ไม่ใช่โลก แต่คือใจที่ยอมให้โลก ดึงไปไหวหวั่น ข้อที่สอง รู้อารมณ์แต่ไม่เข้าไปเป็นอารมณ์ อารมณ์เป็นเพียงสิ่งเกิดแล้วดับ อย่าไปเป็นเจ้าของมัน เมื่อมีความโกรธ ความกังวล หรือความเศร้าเกิดขึ้น ให้รู้เฉยๆว่ากำลังมีอารมณ์นี้อยู่ ไม่ผลัก ไม่ดึง ไม่ตามคิดต่อ เพียงรู้เท่าทัน อารมณ์จะเบาลงและจางไปเอง นี่คือประตูแรกของความสงบ ข้อที่สาม ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน จิตที่อยู่กับปัจจุบัน คือจิตที่สงบที่สุด จิตที่เที่ยวคิดอดีตและอนาคตตลอดเวลาจะไม่มีวันพบความสงบ การกลับมาอยู่กับลมหายใจ การเคลื่อนไหว หรือความรู้สึกตัวในกาย ทำให้จิตตั้งมั่นไม่ล่องลอย ความสงบจึงปรากฏขึ้นอย่างธรรมชาติ ข้อที่สี่ ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ยึดมากทุกข์มาก วางได้เมื่อไร สงบเมื่อนั้น สิ่งที่ทำให้ใจหนักคือ การยึดทุกอย่างว่าของเรา ความคิดเรา ความรู้สึกเรา ตัวเรา เมื่อเห็นตามจริงว่า ทุกสิ่งเกิด ดับตามเหตุปัจจัย ใจจะค่อยๆคลายความยึด ความสงบจะกลับมาเหมือนน้ำใสไร้คลื่น ข้อที่ห้า เจริญเมตตาเพื่อลดไฟในใจ ใจที่เมตตาเป็นใจที่ไม่มีศัตรูและไม่มีความร้อน เมื่อใจมีเมตตา ความโกรธ ความอาฆาต และความคับแค้นจะหายไป ใจจะเบา สบาย และโปร่ง เมตตาคือยารักษาใจ และเป็นหนทางตรงสู่ความสงบภายใน ข้อที่หก ยอมรับความจริงของชีวิต ชีวิตเป็นไปตามธรรม ไม่จำเป็นต้องเป็นตามใจเรา เมื่อยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น การเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยง ความพลัดพราก ใจจะไม่ฝืน ไม่ต่อต้าน ความสงบจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะใจได้ยอมรับกฎแห่งธรรมชาติ ข้อที่เจ็ด ตั้งศีลเป็นรากฐานของความสงบ ผู้มีศีลย่อมมีความสุข ผู้ไม่มีศีลย่อมวุ่นวาย ศีลเป็นเหมือนรั้วป้องกันไม่ให้ใจออกไปสร้างความฟุ้งซ่าน เมื่อไม่พูดไม่ทำสิ่งที่ทำให้รู้สึกผิดในใจ ความเบาสบาย ความสงบ จะเป็นธรรมชาติของผู้มีศีล สรุป หนทางสู่ความสงบ รู้ใจตนเอง รู้อารมณ์แต่ไม่เข้าไปยึด อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวาง มีเมตตา ยอมรับความจริง ตั้งศีลให้ใจมั่นคง ความสงบไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในใจที่รู้เท่าทัน ปล่อยวาง และตั้งมั่น